รูปหน้าปัดนาฬิการูปที่ 7 เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 5 กับเลข 6 เข็มยาวชี้ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 5 กับเลข 6 เราก็จะอ่านมาถึงเลข 5 นะคะ อ่านว่า 5 นาฬิกา มีตัวเลือกไหมคะ 5 นาฬิกา มี 13 มี 5 นะคะ แล้วมาดูซิคะว่าเป็นนาที นิ้วชี้ที่เลข 12 ค่ะ นับเพิ่มทีละ 5 5 10 15 20 25 30 35 36 37 เราก็จะได้ 5 นาฬิกา 37 นาที เขียนโดยใช้จุดก็คือ 5.37 น. จุด โยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ